รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คู่หูวงการบาสที่ดังที่สุดเก่งที่สุดคว้าแชมป์มากที่สุดแต่เลิกคบกันเพราะ มีนักเตะคนหนึ่งโลกแทบไม่รู้จักบอกเขาไม่เคยกลัวฮาแลนด์แล้วเขาก็สามารถ defended ป้องกันจนฮาแลนด์ยิงไม่ได้ในรอบชิงพี่น้องฟังแล้วจะได้กลจกำลังใจแต่มีฝันร้ายยิ่งกว่าเขาป่วยเป็นมะเร็งอัณฑะ
แชมป์ จัดไป จัดไป
แชมป์จัดไป
จัดไป จัดไป
แชมป์จัดไป
จัดไป แชมป์จัดไป
ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free คืนนี้ สาม เน้นๆ สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับเข้าสู่แชมป์จัดไปวันนี้จะพูดถึง สาม เยอะหน่อยนะฮะเพราะว่าซีซั่นที่เพิ่งจะจบไปทีมที่ successful ที่สุดก็คือเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สามารถจัดไปถึง สาม แชมป์ก็วันนี้ฉากผมเต็มไปด้วยเบอร์สามหมดเลยครับนี่คือเสื้อตัวเดียวในโลกจากแมนซิตี้สามแชมป์ลูกบาสก็มีเบอร์สามและวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ งานสองชิ้นแชมป์จัดไปแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นงานอาร์ตสามชิ้นที่ทางด้านของคุณตีเทิดเกียรติแล้วก็คุณอายิโนะได้ส่งมาเป็นของขวัญวันเกิดให้กับแชมป์จัดไปและมิวเซียมแชมป์มิวดิโอของเราฮะ พูดถึงแมนซิตี้เนี่ย เบื้องหลังน่าสนใจครับมาวันนี้พี่น้องคงจะคิดเหมือนกับผมว่าเฮ้ย ทำไมทุกวันนี้เด็กไทยอ้วนขึ้นเฮ้ยทำไมคนอ้วนมันมีทั้งคนไม่เล่นกีฬาก็อ้วนแล้วคนเล่นกีฬาก็อ้วน หนึ่งในเหตุผลครับ เราเอากีฬากับน้ำเมามาปนกันเละเกินไปหลายคนไปตีกอล์ฟ ตีไป drink ไปหลังๆสนามบอลเตะไปก็ drink ไปวันนี้แชมป์ก็เลยจะจัดไปจากใจฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนแมนซิตี้จะได้แชมป์ประวัติศาสตร์ก็คือแชมป์บอลลีกแชมป์บอลถ้วยและแชมป์ที่ยากที่สุดก็คือแชมป์แห่งยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งรอมาร้อยกว่าปี ยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนจะก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์ของยุโรปเขากินอะไรกัน ไม่มีใครรู้ทุกอย่างครับ ดังนั้น Man Ci ก็เลยรวมพล สาม ฝ่ายสำคัญในการรังสรรค์อาหาร สี่ มื้อสำคัญ ก่อนนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีก versus งูจีน อินเตอร์มิลาน สาม ฝ่ายก็มีหัวหน้าเชฟ นักโภชนาการ และสถาบันวิทยาศาสตร์ที่อ่านขาดว่าอาหารที่ดีต้องดีต่อกล้ามเนื้อ ให้พลังงานต่อสมอง ทุกมื้อต้องสดทั้งของที่ใช้และปรุงกันสดๆครับ เน้นกันตั้งแต่คืนก่อนแข่งครับ เน้นคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ผักนะครับ โดยกองกลางจอมทัพเควินเดอบรอยเนอร์ทานพาสต้าหรือว่าก๋วยเตี๋ยวสไตล์ European กับซอสเปสโตสีเขียวนะครับที่ทำจากกระเทียมบดถั่วเกลือใบโหระพาและก็ชีสโรยด้วยมะเขือเทศหั่นเต๋าพริกไทยและเนื้อไก่นิดเดียว ซึ่งตรงคอนเซปต์กับคุณวิลวีโก้นะครับที่ไม่เคยทานเนื้อสัตว์ ที่บอกว่าเนื้อสัตว์เนี่ยถ้าจะทานเนี่ยมื้อหนึ่งไม่ควรเกิน ห้าสิบ กรัม หรือว่า สาม ช้อนโต๊ะ เช้าวันแข่งครับ เมนูให้เลือกกันเองฮะก็เน้นแป้งนะครับ ขนมปังกล้วย โจ๊ก ข้าวโอ๊ต กราโนล่าหรือว่าขนมที่มีส่วนผสมของข้าวโอ๊ต ถั่วผลไม้อบแห้ง และก็ธัญพืช ไม่มีเนื้อสัตว์ครับ หากใครอยากได้โปรตีนก็ให้ทานไข่ แล้วก็ใครไม่อิ่มก็ไปตักผลไม้แล้วก็โยเกิร์ตเพิ่มได้ Lunch เป็นสไตล์บุฟเฟ่นะครับ เน้นแป้งเหมือนกันก็เป็นเส้นพาสต้าผัดกับมะเขือเทศ หรือว่าซอสเปสโต้ข้าวครับ มีข้าว มันฝรั่งอบ ข้าวโพดชุบแป้งทอด แล้วก็มีเนื้อสัตว์นิดหน่อยให้เลือกระหว่างไก่แล้วก็เนื้อปลา ส่วนก่อนแข่งครับ ห้ามทานเนื้อครับ โดยเน้น สี่ option ให้เลือกก็คือขนมปังกล้วย ขนมปังปิ้ง บรูเชตต้า หรือขนมปังที่ top ด้วยเกลือน้ำมัน แล้วก็มะเขือ แล้วก็มีข้าวอีกแล้วครับ เป็นพุดดิ้งข้าวนะครับ ที่ปรุงรสด้วย cinnamon วานิลา แล้วก็ลูกเกด พี่น้องครับนี่คือเมนูลับของทีมบอลเบอร์หนึ่งของโลกฮะ เห็นได้ว่าแต่ละมื้อแทบจะไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะครับ ไม่มีของหรูหราที่เราถูกยัดเยียดค่านิยมว่าเฮ้ยอันเนี้ยดีอันเนี้ยแพงเช่น ไม่มีสเต็ก ซี่โครง ตับห่าน หูฉลาม ปิ้งย่าง อาหารแซ่บๆ น้ำอัดลม หรือไวน์ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทานข้าวทานแป้งแล้วไม่อ้วนเหรอ คนกีฬาสมัยใหม่เนี่ยเชื่อว่าเนื่องจากข้าว หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ยมีราคาต่ำกว่าเนื้อ หนึ่ง กิโลกรัมหลาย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 เท่า ดังนั้นถ้าธุรกิจอยากได้เงินจากคนเยอะๆ ก็ต้องพยายามทำให้สังคมคิดว่ากินเนื้อกินนมกินสัตว์ มีประโยชน์ที่สุด และข้าวกับแป้งนั้นอ้วน โดยต้องการเน้นให้คนคิดว่าของแพงกว่าต้องดีกว่าเสมอทำให้หลายคนเริ่มเสียวแล้วครับว่า บัฟเฟ่หรือบุฟเฟ่ที่กำลังฮิตเนี่ยการทานเนื้อสัตว์อย่างบ้าคลั่งเพราะหมกมุ่นกับคำว่าคุ้มเป็นการมองที่สั้นไปหรือเปล่าเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยที่ทานแบบนี้กำลังเดินลงสู่หนทางของความหายนะปวดท้องแน่น อ้วนพออ้วนเสร็จป่วยค่ารักษามหาศาลและชีวิตที่สั้นลงมากนี่ยังไม่นับสัตว์ที่ถูกฆ่ามากขึ้นแล้วก็ถูกกินทิ้งกินขว้างเมื่อได้ข้อมูลทั้งหมดนี้ถึงวินาที ตาสว่างครับ ว่าจะยังกินตามใจตามความเชื่อหรือ จะเปิดใจทานแบบทีมแชมป์